สวัสดีค่ะ ชื่อสุจัญญานะคะ โสภาพรอมรค่ะ ตอนนี้อายุ 70 ปี ความดันเบาหวาน ไขมันจะสูงนิดหน่อย หลับยาก กลางคืนจะนอนไม่ค่อยหลับ ถ้าตื่นกลางดึกก็จะนอนไม่หลับ เมื่อก่อนที่ยังไม่รู้จักน้ำมังคุดอ่ะถ้านอนไม่เพียงพอก็จะมึนหัว ปวดหัว แล้วเขาบอกว่าช่วยเรื่องการนอนหลับก็เลยสนใจซื้อมาดื่ม ดื่มไปสักระยะหนึ่ง การนอนหลับก็ค่อยๆดีขึ้น ไม่อ่อนเพลีย ไม่มึนหัวเหมือนเมื่อก่อน เวลาไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกสนุกกว่าสมัยก่อน สมัยก่อนเวลาไปเจอเพื่อนๆเราก็รู้สึกว่ามึนหัวปวดหัว แต่ก็ต้องฝืน เพราะว่ากลางวันมานอนก็นอนไม่หลับ ผลที่ได้ก็คือช่วยให้สดชื่นไม่ปวดหัว พยายามหาอาหารเสริมตาม Facebook อันไหนกินแล้วช่วยเรื่องการนอนหลับก็ซื้อมากินหมดเลย แต่มันก็ไม่ได้ผล ก็มีอันเนี้ยที่รู้สึกว่ากินแล้วได้ผล วิธีการดื่มสำหรับส่วนตัวนะคะ ตื่นเช้ามาก็ดื่มเลย ก่อนที่จะดื่มน้ำก็ดื่มน้ำมังคุดก่อน แล้วก็ ก่อนนอนแก้วหนึ่งทานตัวนี้นะคะ ในกล่องเนี่ยจะมีแก้วให้ เช้าขึ้นมาก็ทาน 30 ซีซี แล้วก่อนนอนก็อีก 30 ซีซี คิดว่าคุ้มค่านะ ถ้าเทียบกับสุขภาพของเรา เมื่อก่อนนอนไม่หลับไปหาหมอ หมอก็จะถามว่าเครียดไหม เราก็รู้สึกว่ามันไม่มีอะไรเครียดนะ ก็ให้ยามา ถ้ามากินอันเนี้ย ก็เทียบกับว่าเราไม่ต้องไปหาหมอ ถ้ากินยามันจะสะสมในร่างกาย มันจะมีผลข้างเคียง อันนี้มันเป็นผลิตภัณฑ์ธรรมชาติ มันจะไม่มีการสะสมปลอดภัยกว่า